สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดสาริกาของหลวงพ่อเดิมนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้จะมีความยาวอยู่ที่ เกือบ4 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เฉพาะใบจะอยู่ที่2 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ รัดด้วยหวายนะคะ กันนี่ก็จะเป็นทองเหลืองนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ความเก่าของไม้ก็จะมีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า อายุการใช้งานนี่ก็นานนะคะ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่4 นิ้ว เกือบ4 นิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้านในของมีดก็จะเป็น ลายเสมาใบโพเต็มใบนะคะ นี่นะคะ ความยาวก็เกือบจะ2 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ ที่ 094 0567 445 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักไลน์มานะคะ ก็จะส่ง ชัดๆไปให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ ท่านใดอยากได้บูชาไปติดตัวพกติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ กันลมเพลมพัดนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็เล่น เรื่องคุณไสยศาสตร์อะไรกันเยอะนะคะ เรามีมีดของหลวงพ่อเดิม ติดตัวไปพกพาไปด้วยนะคะ เราก็ สบายใจอบอุ่นใจนะคะ เพราะพุทธคุณของท่านเข้มขลังแน่นอนนะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดสาริกา สำหรับพกพานะคะ มีดเล่มนี้ มีดของท่าน เข้มขลัง พุทธคุณของท่านบารมีของท่าน แน่นอนอยู่แล้วนะคะ หลวงพ่อเดิม ท่านใดสนใจก็โทรมา ได้นะคะ ท้ายนี้ก็ ขอทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ